안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆวง NMIXX NMIXX ของเรานะครับในตอนนี้หลังจากที่มีการประกาศการคัมแบ็กมาหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการปล่อยคอนเทนต์ต่างๆออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้รับชมอย่างตลอดเวลาเลยนะครับและแต่ละคอนเทนต์เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าถึงแม้จะทำความเข้าใจยากสักหน่อยแต่ว่าก็เป็นคอนเซปต์ที่ดูดีแล้วก็เก๋มากๆน่าติดตามมากๆเลยนะครับสำหรับการคัมแบ็กครั้งนี้ของ NMIXX ใน ENWURF นะครับที่เป็นชื่ออัลบั้มถึงแม้ว่าจะออกเสียงยากเนี่ยแต่ก็ดูใส่ใจและก็ดู create มากๆในล่าสุดนี้นะครับ NMIXX เนี่ยได้มีการปล่อยออกมาแล้วสำหรับ track list ของอัลบั้มใหม่จาก NMIXX โดยใน track list ของอัลบั้มนี้นะครับ NMIXX ของเรานั้นเนี่ยก็มีด้วยกันทั้งหมดอยู่สองเพลงนะครับแต่ว่าเป็นสี่ track ด้วยกันนั่นก็คือเพลง title หลักนะครับที่มีชื่อว่า Dice นั่นเองและ Dice เนี่ยก็จะมีอยู่สองแบบนะครับแบบปกติที่มีคำร้องมีท่อนร้องมีสาวๆ NMIXX เนี่ยเข้ามาร้องเพลงนี้แล้วก็อีกเวอร์ชันหนึ่งที่มีแค่เสียงดนตรีจากเพลงนะครับและอีกหนึ่งเพลงที่เป็นเพลง B-side สำหรับอัลบั้มนี้นะครับนั่นก็คือ Cool หรือว่า Your Rainbow นั่นเองนะครับ Cool Your Rainbow นั้นก็จะมีอยู่สองเวอร์ชันเช่นเดียวกันนะครับเป็นแบบเดียวกันกับ title หลักเลยโดยทั้งหมดอัลบั้มนี้นะครับของ NMIXX ใน ENWURF นั้นก็จะมีอยู่สองเพลงด้วยกันก็คือ Dice แล้วก็ Cool Your Rainbow นะครับซึ่งตัวโปสเตอร์สำหรับ track list เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นสีสันที่คงคอนเซปต์ของอัลบั้มนี้มากๆเลยกับสีม่วงแล้วก็สีเขียวนีออนจี๊ดจ๊าดสะใจมากๆเลยนะครับใครเห็นก็ต้องสะดุดตามองและคอนเซปต์เนี่ยก็น่าสนใจมากๆที่สำคัญนั้นหลังจากที่ประกาศชื่อเพลงออกมาแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็ออกมาแซว NMIXX กันนะครับว่า O O เวอร์ชันสองหรือว่า O O สองจุดศูนย์ เนี่ยมาแน่นอนรอชมรอฟังได้เลยกับการคัมแบ็กครั้งนี้สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ NMIXX เนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างกับชื่อเพลงรวมไปถึง track list ของอัลบั้มใหม่ที่ปล่อยออกมานะครับคิดว่า Dice นั้นจะเป็น O O เวอร์ชันที่สองจะมีความคล้ายคลึงหรือว่าคอนเซปต์ที่คล้ายกันไหมหรือว่าเพลง Dice ที่เป็นเพลง title หลักของอัลบั้ม ENWURF นี้จาก NMIXX นั้นจะเป็นยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับ NMIXX กับการคัมแบ็กครั้งใหม่ในเพลง Dice ที่เป็นเพลง title หลักของ ENWURF นั้นจะมาในวันที่สิบเก้ากันยายนนะครับเวลาสี่โมงของทางประเทศไทยเราหรือว่าประมาณหกโมงเย็นของทางประเทศเกาหลีนั่นเองยังไงก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ NMIXX กับการคัมแบ็กครั้งใหม่นะครับเพื่อต่อยอดกระแสความปังจาก O O สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นร่วมกันนะครับคิดว่าเพลง Dice นั้นจะเป็น O O เวอร์ชันที่สองหรือเปล่าหรือว่าการคัมแบ็กครั้งนี้ของ NMIXX นั้นจะเป็นยังไงมาคอมเมนต์เมาส์มอยกันสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง